ด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการ NPG Game Master อีกแล้วนะฮะก็วันนี้เราก็จะมา รีวิวเซิร์ฟ นะครับภาค 1.8 ขึ้นไปนะฮะ ก็เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะ โย โยโยไม่ได้รีวิวสิ เป็นการ บอกเซิร์ฟนะฮะเนี่ย เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟผ่านด่านมินิเกมผ่านด่านสักอย่างนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวออกมาเลยนะฮะ แล้วก็เซิร์ฟ MCWar นะฮะ ก็จะให้ลิงก์ไว้มีโหลด texture pack ด้วยนะฮะ วิ lag มากนะฮะ ยังไม่ได้ register เลยนะฮะ ก็พอดีว่า เพิ่งได้เล่นนะครับ <laughs> เมื่อกี้นะฮะ ก็เลยหารหัสมาเล่นนะฮะ ก็ ต่อไปก็จะเป็นเซิร์ฟนี้นะฮะ เป็นเซิร์ฟได้เล่นได้เฉพาะ ID แท้เท่านั้นนะฮะ เซิร์ฟนี้นะฮะ เป็นเซิร์ฟที่เล่นได้เฉพาะ ID แท้อย่างเดียวนะ ID เถื่อนเล่น ไม่น่าจะได้นะ เพราะผมเคยเข้าแล้ว ID เถื่อนไม่ได้นะฮะ ก็ ต่อไปก็เป็นเซิร์ฟโคสโมนะฮะ ก็มีเกมใหม่ Lucky Block Base Lucky Block นะฮะ นี่นะฮะก็ยัง lag อยู่เลยนะ โอเล่โอเล่รถไฟ มาแล้วก็ออกไปนะฮะ โคสโมเสร็จฟูบิงจะไม่ขอเข้านะคะ เพราะฟูบิงมันเล่นเฉพาะ 1.7 นะคะ มันก็เลยเข้าไม่ได้แต่เซิร์ฟดีทิกไปตืดตืดนะเล่นไม่ได้นะ MC น่ารักจุงเบยนะฮะ IVP ก็น่ารักจุงเบย โอ้ยเป็นเซิร์ฟที่อินดี้จริง นี่นะฮะ อ้าว skin ไม่ได้ skin ไม่โหลด เอ๊ะ ไม่มี skin ในนี้นะฮะ ก็ ไปเล่น อันอื่นเลยฮะ ต่อไปก็จะเป็นเซิร์ฟแซอุยแซอุย แซอุยแซแซอุยแซอุยแซแซอุยกันนะฮะ ก็จะมาดูคร่าวๆแค่นี้แหละ อุ้ย เนี่ยคร่าวๆเซิร์ฟแซอุยนะ น่าจะเป็นเซิร์ฟผ่านด่านเล่นเกมผ่านด่านนะฮะ น่าจะใช่นะฮะ เป็นมินิเกมผ่านด่านอะไรประมาณนี้นะ เซิร์ฟส่วนใหญ่จะเป็นมินิเกมนะฮะ แล้วก็เซิร์ฟนี้ T Star นะฮะ ก็เป็นเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นมาก่อน เล่นบ่อยมากแต่เดี๋ยวนี้มันอัปเดตใหม่มั้งก็เลยไม่ค่อยได้เล่นละ นี่ฮะ มีคนเล่นนิดเดียวเอง แต่ก็ถ้าเกิดผมโปรโมทไปอาจจะมีคนมาเล่นเยอะมากอะไรประมาณนั้นนะเซิร์ฟนี้ฮะ เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นทุกวันนะฮะ สักเมื่อไหร่นะฮะ ไม่เล่นทุกวันนะฮะ เล่นเป็นบางวันนะฮะ ก็เป็นเซิร์ฟ ID แท้เหมือนกันนะฮะ เซิร์ฟ ID แท้ของผมที่ผมมีอยู่จะมี2เกมนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟที่มีมินิเกมเยอะมาก ดูสิครับ มินิเกมของเขา มี4ทิศเลยนะฮะ 4จตุรทิศนะฮะ ก็ เซิร์ฟต่อไปนะฮะคือเซิร์ฟ อันนี้ไม่เข้าได้ไหมแต่เข้าให้ผู้ชมดูดีกว่านะฮะ โย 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 นี่นะฮะ ก็ โอ้ เงี้ย เป็นไร นี่ก็น่าจะเป็น ID แท้เหมือนกันนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดก็ ID อ๋อ ID แท้ เซิร์ฟ ID แท้ ถ้าเกิด ID แท้เข้ามาจะไม่ต้องล็อกอินนะฮะ แต่ถ้าเกิดเซิร์ฟ ที่ไม่ใช้ ID เถื่อนเข้าได้ก็ไม่ต้องล็อกอินนะฮะ เอ๊ะ มันต้องล็อกอินนะฮะ พูดผิด นะเซิร์ฟนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย เอาลิงก์มาเฉยยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ ก็ไปเซิร์ฟอื่นต่อ เซิร์ฟสุดท้ายใช่ไหม เอ๊ะ ไม่สุดท้ายสิแต่สองเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้นะฮะ เป็นเซิร์ฟ ใช้ ID เถื่อนเล่นได้นะฮะ เป็นเซิร์ฟอะไรไม่รู้นะฮะ ผมเอาลิงก์มาเยอะๆไปก่อนนะฮะ เพื่อให้ผู้ชมดู ลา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  อันนี้อะไรเนี่ย ทำไม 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 ทำไมมันมืดจัง เอ๊ะ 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 เซิร์ฟนี้ไม่เคยเล่นนะฮะ โอเคครับ ก็ เดี๋ยว IP ของเซิร์ฟต่างๆนะจะเอาทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ ขอลาไปก่อน แห่บ๊ายบาย เย้